คุณรู้ไหม ถ้าสังเกตให้ดี ทุกวันนี้ นวัตกรรมด้านเทคโนโลยีแทรกซึมเข้าสู่ชีวิตประจำวัน นำพามาซึ่งความสบายมากขึ้น คุณออกกำลังกายไปกับเทคโนโลยีที่ช่วยประเมินสุขภาพทุกความเคลื่อนไหว คุณไปทำงานได้รวดเร็วขึ้นกับระบบนำทาง ทุกการจับจ่ายใช้สอย ง่าย ทำได้ด้วยแค่ปลายนิ้ว ทุกนวัตกรรมนำมาซึ่งความสะดวก สบาย ไม่รู้จบ เมื่อนวัตกรรมจากทั่วโลกเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต ทุกวันจะมีเงินเข้าบริษัทผู้ผลิตนวัตกรรมขนาดไหน ผลกำไรของบริษัทเหล่านี้กำลังจะกลับมาเป็นผลตอบแทนการลงทุนถึงคุณ B-INNOTECH ลงทุนในบริษัทที่มีนวัตกรรมด้านเทคโนโลยีจากทั่วโลก